และแม้ว่าสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดพัทลุงหลายพื้นที่จะคลี่คลายลงแล้วนะครับแต่ว่าล่าสุดก็ยังมีประกาศเตือนว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในพื้นที่ในวันพรุ่งนี้จนถึงวันที่ 3 ธันวาคมนี้นะครับชาวบ้านก็เลยต้องรับมือน้ำท่วมในระลอกที่ 2 ติดตามจากคุณภัสราจิกคำรายงานสดมาจากโรงเรียนบ้านแหลมดินตำบลหานโพอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงครับเชิญครับ
ค่ะคุณศิริมาคุณอนุชาคะเบื้องต้นค่ะหลายชุมชนก็ได้มีการเตรียมสถานที่สำหรับอพยพชาวบ้านไว้แล้วค่ะเพราะว่าหากมีน้ำมาเติมนั้นก็อาจจะทำให้น้ำที่ท่วมสูงอยู่แล้วเพิ่มระดับขึ้นไปอีกค่ะขณะที่บางโรงเรียนก็ได้มีการประกาศที่จะเลื่อนการเปิดเทอมในวันพรุ่งนี้ออกไปก่อนค่ะ
นะครับเนื่องจาก มีการแจ้งเตือนนะครับมาล่วงหน้าว่า วันที่30ถึงวันที่3นะครับวันที่30 พยพฤศจิกายนถึงวันที่3ธันวาคม นะครับ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 10 บ้านนาดอนตำบลหานโพอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงประกาศเสียงตามสายแจ้งลูกบ้านในพื้นที่ค่ะให้เตรียมรับน้ำท่วมเป็นระลอกที่2หลังศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกแจ้งเตือนว่าจะเกิดฝนตกหนักถึงหนักมากในวันพรุ่งนี้จนถึงวันที่3ธันวาคมนี้ค่ะ
จะมีขึ้น
อย่างไรก็ตามค่ะในพื้นที่บ้านนาดอนนั้นเป็นพื้นที่รับน้ำจากอำเภอกงหลาทำให้ชาวบ้านทั้ง180ครัวเรือนได้รับผลกระทบทั้งหมดค่ะและยังคงมีน้ำท่วมสูงบางชุมชนจะต้องใช้เรือสัญจรเข้าออกเพราะว่าระดับน้ำนั้นสูงกว่า1เมตรหลังมีคำเตือนฝนตกหนักผู้นำชุมชนจึงเตรียมการแล้วก็แจ้งเตือนชาวบ้านสำหรับ เกี่ยวกับจุดอพยพค่ะเพื่อที่จะรองรับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ
พื้นที่อพยพนะครับก็มี ที่ศาลาหมู่บ้านตรงนี้ก็คงจะได้แต่ว่าผมเตรียมไว้ที่วัดอานโพหากว่า มีหนัก จริงๆหนักกว่าปีที่ผ่านๆมานะครับแต่ว่าคงจะไม่ถึงจุดนั้นแต่หากว่าถึงจุดนั้นก็ผมเตรียมไว้ที่วัดอานโพ
เช่นเดียวกับโรงเรียนบ้านแหลมดินค่ะซึ่งเป็นพื้นที่รับน้ำเช่นเดียวกันมีน้ำท่วมเข้าในพื้นที่ตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะทางโรงเรียนจึงเตรียมที่ยกสิ่งของขึ้นที่สูงเพื่อป้องกันความเสียหายและคาดว่าระดับน้ำจะเพิ่มสูงขึ้นทั้งจากปริมาณน้ำที่ไหลจากที่สูงและอาจจะเกิดฝนตกหนักในวันพรุ่งนี้จึงจำเป็นต้องเลื่อนวันเปิดภาคเรียนออกไปก่อนค่ะ
กำหนดการพรุ่งนี้ก็คือจะเปิดเทอมแต่ว่าถ้าดูจากสถานการณ์น้ำเราน่าจะต้องเลื่อนเปิดเทอมไปก่อนนะครับ
เป็นเมื่อไหร่กี่วันยังไงคะ
เหมือนการเปิดเทอมน่าจะต้องดูสถานการณ์น้ำในแต่ละวัน นะครับโดยทางโรงเรียนก็จะประสานผู้ปกครองผ่านทางไลน์
อย่างไรก็ตามค่ะชาวบ้านต่างบอกว่านอกจากปริมาณน้ำที่ไหลจากเทือกเขาและปริมาณฝนสะสมแล้วปัจจัยที่ทำให้เกิดน้ำท่วมยังเกิดจากสิ่งปลูกสร้างที่ขวางทางน้ำรวมถึงคลองที่ไม่ได้รับการดูแลหรือว่าขุดคลองค่ะจึงทำให้รองรับน้ำไม่ได้มากนักและทำให้การระบายน้ำทำได้ช้าลงค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นบรรยากาศที่โรงเรียนบ้านแหลมดินค่ะซึ่งคุณครูบอกว่าที่นี่ทำหน้าที่เป็นพื้นที่รับน้ำค่ะในปี 60 นั้นก็พื้นที่ตรงนี้ก็เกิดน้ำท่วมเช่นเดียวกันค่ะแล้วใช้เวลาประมาณ 2 สัปดาห์ค่ะกว่าที่น้ำจะระบายออกทั้งหมดหลังจาก มีการเตือนว่าพรุ่งนี้ฝนจะตกตอนนี้ก็ต้องดูสถานการณ์เป็นรายวันต่อไปค่ะคุณสิริมาคุณอนุชาค่ะ
ครับขอบคุณคุณภัสรานะครับ